บทที่18 พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตาวะเนอนาถปินทิกัสสะอาราเมตัตตะละโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวภทันเตติ ภิกขโวติภทันเตติเตภิกขภิกขุภภวโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัตถายะเอกาทะสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทนติ นะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอักขิวาวิสังวาสัทถังวากมติตุวะถังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีสีทติอาสัมมุละโหกาลังกะโลติอุตตลิงอุปอัปปติวินันโตพัม พัมหะพัมมะโลกูปะปะกูปะโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปาริจิตตายะสุสามรัตถายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจ หากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตาหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทธิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตหากาเลโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปูรัตถิมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตารายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปูรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหนทิมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปูรัตถิยายะทิสายะอาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาพยาอภยาปชานิคา สุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปานาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปารัตถิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขิ สัพเพทักขินานายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะปานาเวลาพยา อาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปูรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินะทักขินายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะ อนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะปุคลาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะอัตตภาวะ ภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตตรายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะ อิทธิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะ อิทธิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะ อิทธิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาเห็นทิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาอุปาริมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเห็นทิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตา นังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาปชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชา อเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหนทิมายะทิสายะ อริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหนทิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปะอุปาลิมายะ ทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาเทวาอเวลาพยาปชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหนทิมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอามนุสสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนุตตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหนทิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาลิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตระตารายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทุกขานิ นินะทิทักขินายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคา อนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหนทิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหากาเลหิทิสาพลนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละดังวัชเชตวาปี อปีละนายะอุปคาตังวะเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะวิปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิ เหสายะสัพเพสัตตาอเวลาอเวลิโนโหนตุมาเวลิโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตัตตาโหนตุมาทุกขตัตตา ตัตตาติอิเมหิ อัฏฐหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตายะตีติเจโตสัพพะพยาปาทะปาริยุทธาเดหิ มุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพามวิหาร ภาวนา นิธิตา